ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพครับช่วงนี้พบกับอาจารย์นิเวศ ปัจจุสมัยพยาบาลวิชาชีพกุดทองคำสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อวานนั้นเราสองคนเราสี่คนนี่ว่านะ มีเวทีประชารัฐเกิดขึ้นณจังหวัดนนทบุรี หลายภาคส่วนก็จัดไปบ้างแล้วแต่เมื่อวานนั้น เวทีประชารัฐสามัคคีเนี่ยจัดขึ้นโดย มีพี่น้องจากทุกอำเภอทุกตำบลนะอาจารย์ ผมดูในรายชื่อแล้วประมาณ 93 คนอาจารย์เยอะเต็มห้องประชุมของอบจ.จังหวัดนนทบุรีนะครับซึ่งมีการสัมภาษณ์เรื่องราวต่างๆของผู้ที่เข้ามาทำความเข้าใจกับโครงการนี้ซึ่งเขาจะแบ่งเป็นทีมนะอาจารย์เขามีการแบ่งเป็นทีมทีมหนึ่งเนี่ยแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอเนี่ยแต่ละจังหวัดเนี่ยมีกี่ทีมเดี๋ยวก็มารวมกันแต่ละอำเภอแต่ละตำบลเนี่ยจะมีกี่ทีมเดี๋ยวเขาไปจัดการกันนะครับซึ่งเขาก็บอกว่า
ค่ะ
ทีมที่เขา จัด รูปร่างรูปทรงเนี่ยทีมนี้จะลงไปเก็บข้อมูลกับผู้ที่อยู่ชนชายขอบผู้ที่ตกสำรวจผู้ที่ยากไร้ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสผู้ป่วยติดเตียงอะไรแบบนี้เก็บข้อมูลในส่วนของพี่น้องประชาชนที่อยู่ห่างจากข้อมูลดีกว่าหลายคนก็ไม่ได้ไปเก็บใช่ไหมอาจารย์เรื่องผู้ป่วยติดเตียงบางทีอยู่ในนั้น10 ปี 20 ปีใช่ไหมอย่างผู้พิการก็ไม่ได้ออกมาเลยเงี้ยชนชายขอบชนที่ไม่มีบัตรประชาชนเงี้ยอาจารย์ทำไมเขาถึงไม่มีบัตรประชาชนอะไรเงี้ยพวกนี้ต้องไปเก็บข้อมูลหมดหลังจากนั้นเอาข้อมูลส่งมาที่ส่วนกลางแล้วก็จะส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นสช.อะไรแบบนี้ซึ่งจะไปขับเคลื่อนโดยเฉพาะด้านสุขภาพในอนาคตอาจารย์ก็เป็นหนึ่งอยู่ในทีมนั้นด้วย อาจารย์อยู่ทีมอะไร
ทีมอำเภอเมืองค่ะ
ทีมอำเภอเมืองใช่ไหม
ท่าทรายอ่ะ
อาจารย์อำเภอเมืองนี้ที่ตั้งกันไว้มีทั้งหมดกี่ทีมอาจารย์
มันตามตำบล
อืม
ตามตำบล
ครับอืม
ไม่รู้จังหวัดนนท์มีกี่ตำบลเมื่อวานลืมนับ ตั้งเป็นตำบลก่อน
อืม
แล้วก็ในแต่ละตำบลเนี่ย
อืม อืม
ก็จะจัดการเป็นกลุ่ม
อืมอืม
นะคะ กลุ่มไหนอยู่หมู่ไหน แล้วแยกเป็นหมู่อีกนะคะ
อืม อืมอืม
กลุ่มไหนอยู่หมู่ไหน แล้วก็เอาหัวข้อทั้งหมดที่เขาให้อ่ะนะคะ
อืม ครับอืม
ไปจัดการ
ครับ
นะคะ
อืม
แต่นี้เนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยมันยังไม่ได้กำหนด
ไม่ลงตัว
ยังไม่ได้กำหนดกันชัดที่จริงมันมีอยู่แล้ว
คือเมื่อวานนั้น
ค่ะ
แง่ ทำความเข้าใจของภาพรวม
ค่ะ
แล้วก็ให้แต่ละตำบลแต่ละอำเภอเนี่ยไปจัดตั้งทีม
ค่ะ
พอจัดตั้งทีมเสร็จแล้วบทบาทภารกิจอะไรเนี่ยก็ต้องแจ้งเขาด้วยเมื่อวานเห็นอยู่นะครับ
ค่ะ
ไปเก็บข้อมูลฐานข้อมูลเนี่ยอย่างผู้ป่วยติดเตียงคนไร้รับหรือชนชายขอบหรือผู้ที่ไม่มีบัตรหรือผู้พิการผู้ด้อยโอกาสหรืออะไรต่างๆต้องไปเก็บข้อมูลเฉพาะพวกนี้มาคนรวยคนจนคนรวยเนี่ยอาจจะไม่ต้องเก็บเพราะเขามีหลักฐานข้อมูลอยู่แล้วแต่จะไปเก็บกับชนที่อยู่อีก อีกมุมหนึ่งครับ
ผู้มีปัญหาพูดง่ายๆผู้มีปัญหาในเรื่องของการดำรงชีวิต
อืม อืมครับ
นะคะ เพราะว่าถ้าเราสังเกตดูดีๆในยุคปัจจุบันเนี่ย
อืม ครับ
ผู้บริหารประเทศเนี่ยสนใจ
อืม
คนที่ด้อยโอกาส
อืม
นะคะไม่ว่าจะเป็นคนจนไม่ว่าจะเป็นคนที่
อืม
ไม่มีอันจะกินหรือผู้พิการอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม ครับ
จะเห็นว่าเขาสนใจพวกนี้นะคะ
อืม ครับอืม
แล้วก็ ส่วนที่ทำไปแล้วส่วนหนึ่งก็คือการลงทะเบียน
ครับ อืม
แล้วก็มอบเงินให้น้อยจะมากก็ยังเป็นสินน้ำใจนะคะ
อืม ครับ
แล้วยังรู้ว่ามีคนยากคนจนเนี่ยเท่าไหร่นะเพื่อที่จะมาพัฒนานะคะ
ครับอืม อืม
ตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ 4.0 ออกมาใช่ไหมคะ
ครับ
มีศาสตร์ของพระราชาเรื่องของ
อืม
ความพอเพียง
อืม
นะคะ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของ มันช่างออกมาพอเหมาะเจาะ
ครับ ครับ
นะตรงกันก็คือว่า
อืม
โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ให้คุณค่าเรื่องของการระบบนายทุนทุนนิยม
ครับ อืม
นะคะแต่ศาสตร์ของพระราชาเนี่ยออกมาแบบเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ อืม
นะคะมันก็จะมาอะไรนะ มาทวงดุลกัน
ครับ
นะคะ
อืม
พอมาทวงดุลกัน
อืม
ก็จะถ้าใครนึกถึงได้ตรงนี้นะคะ
อืม อืม
ถ้ามาทวงดุลกันแล้วเนี่ย
ครับ
รู้ตัวว่าเราต้องพอเพียง
อืม
เราเคยเป็นหนี้เป็นสินมาเป็นหนี้นอกระบบมาเท่าไหร่แล้วเราเป็นคนที่ด้อยโอกาสเท่าไหร่เนี่ย
อืม
นะเขาก็จะมา นึกได้
ครับ
ใน
อืม
บางคนก็ คือเป็นเศรษฐีหลายคนน่ะนะเกษตรนี่แหละ
ครับ อืม
บอกว่าเมื่อไหร่เมื่อนั้นน่ะเกษตรเนี่ยจะไม่เป็นเศรษฐีแต่ตอนนี้เกษตรเป็นเศรษฐีโดยที่
อืม อืม
นึกไม่ถึงเลยนะแค่ปลูกผักบุ้งนะคะ
อืม ครับ
วันละแปลง
อืม
นะคะวันละแปลงผักบุ้งเนี่ยนะคะผักบุ้งจีนเนี่ย
อืม ครับ
21 วัน
อืม
ถอนขายได้ละ
ได้ตังค์ละ
ได้ตังค์ละนะ
อืมอืม
แล้วเพราะว่าเขาไม่ต้องซื้อกิน
ครับ
ข้าวอาหารต่างๆเขาอยู่ในนั้นหมดทั้งเลี้ยงปลา
อืม อืม
ปลูกผัก
อืม
นะมีเรื่องของมะนาวอยู่ในนั้นเสร็จหมด
ตำน้ำพริกใช่ไหมผัดผักบุ้ง
ค่ะ
ผักบุ้งผัดขิงอะไรก็ว่าไปใช่ไหมผักบุ้งต้มจิ้มน้ำพริกปลาก็เอามาทอดอะไรเนี้ยจริงๆแล้วแทบจะไม่ต้องใช้ตังค์
ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องใช้เลยนะคะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเมื่อวานฐานข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งที่เขาอยากจะให้เก็บก็คือฐานข้อมูลทางด้านอาชีพด้วย
ค่ะ
นะครับทำอะไรจุดเด่นคืออะไรชุมชนมีจุดเด่นอะไรสมมุตินะ
ค่ะค่ะค่ะ
ในฝั่งเขาพูดแล้วว่าผมก็ไปเจอ ผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในคลองมหาสวัสดิ์คลองมหาสวัสดิ์นี่เป็นคลองตำนานเหมือนกันนะอาจารย์แต่เป็นคลองขุด
ค่ะ
อาจารย์เกิดไม่ทันคลองที่เกิดก่อนอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ ค่ะค่ะ
คลองมหาสวัสดิ์เนี่ยมันก็มาจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยแหละนะครับแล้วก็ไปลง
ค่ะ ค่ะ
แม่กลองใช่ไหม ไปลงแม่กลอง
มันอยู่ฝั่งธนน่ะคลองมหาสวัสดิ์
อ่า ไปลงแม่กลองคือกำลังสับสนระหว่างแม่กลองกับท่าจีนอาจารย์มันจะมีสองสายใช่ไหมครับแต่แม่น้ำคลองมหาสวัสดิ์เนี่ยไปลงแม่กลองซึ่งก็ออกอ่าวไทยเหมือนกัน
ค่ะ แม่กองแม่กองท่าจีนเนี่ย แล้วแต่ว่าตอนไหนเรียกอะไร
ไม่ได้ผ่านบ้านเรา
เหมือน แม่น้ำเจ้าพระยา
เออเออ
นะ เออเออเออเอา ผ่านลพบุรีเรียกแม่น้ำลพบุรี
อืม ค่ะ
พอผ่าน สระบุรีเรียกอะไร
อืม
เอ่อ แม่น้ำอะไรนะแม่น้ำ
แม่น้ำท่าจีน
ไม่ใช่ท่าจีนอยู่ทางนู้นอยู่
สุพรรณบุรี อ้าวสับสนกันใหญ่แล้วอาจารย์แล้วเอาเป็นว่าผมไปเจอผู้ใหญ่คนหนึ่งซึ่งเขาอยู่ที่คลองมหาสวัสดิ์
ค่ะค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วคลองมหาสวัสดิ์เนี่ยถ้าตำนานในตำนานสมัยผมเด็กๆเคยเกาะเรือพ่วงสมัยเรือพ่วงขายข้าวสารขายแตงโมขายผลไม้ขายการเกษตรเนี่ยก็เกาะไปถึงเกือบชนคลองมหาสวัสดิ์ซึ่งไกลมากมันผ่านทางคลองบางกอกน้อยนะอาจารย์ไปตรงนู้น
ค่ะ
แกก็บอกว่าในส่วนของคลองมหาสวัสดิ์เองเมื่อก่อนพื้นที่เกษตรแต่ปัจจุบันพื้นที่เกษตรหายไป หมู่บ้านขึ้นอาจารย์พอหมู่บ้านขึ้นสวนทุเรียนสวนผลไม้มังคุดอะไรแบบเนี้ยมะไฟอะไรแบบนี้นะอาจารย์มันก็หายตามไปด้วยซึ่งบอกว่าในส่วนของทุเรียนจะอร่อยเนี่ยถามทำไมต้องเป็นทุเรียนเมืองนนท์เพราะทุเรียน
ค่ะ
ระยองทุเรียนจันทร์ทุเรียนใต้เขาไม่ได้ปลูกติดน้ำนะอาจารย์ เขาจะปลูกไปในที่ดอนส่วนใหญ่อะนะแล้วก็ใช้น้ำลดเอา
เขาเขาปลูกเหมือนต้นไม้อื่นๆที่อยู่ในแปลงเดียวกันมีความหลากหลาย
เหมือนต้นไม้อื่น ในไร่อะไรแบบเนี้ย
แต่ทุเรียนนนท์เนี่ยเป็นทุเรียนที่มีคู
อืม ใช่เป็นร่องสวนนั่นแหละ
มีคูเป็นร่องสวนนะคะ
อ่า อ่า
แล้วมีต้น เอ่อ ต้นไม้ ไอ้ทองหลาง ใช่ป่ะทอง
ไอ้นั่นปลูกหัวไร่หัวสวนใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ปลูกตรงนี้สลับกันไปเลยแล้วใบมันก็จะ
ก็จะ เสริมเข้าไปสลับกันไป
ขึ้นมาเป็นไอ้ปุ๋ยให้กับทุเรียนนะคะ
แต่จริงๆแล้วเวลาปีสองปีเนี่ยเขาก็จะลอกร่องทิ้งใช่ไหมเอาเลนจากท้องร่องขึ้นมาโปะบนเนี้ยไอ้ตัวเลนเนี้ยก็คือปุ๋ยชั้นดีนะอาจารย์
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่
ทั้งใบไม้ทั้งอะไรมันก็อยู่ในนั้น
ก็ใบทองเขาทำปุ๋ย
อ๋อก็ปลูก
พร้อมกับการปลูก
ต้นทองหลางไว้เพื่อเอาใบลงไปใน
ใช่
ร่อง
ใช่เอา
แล้วก็เอาเลนจากร่องขึ้นมาโปะบนทุเรียน
คือไปหมักไว้ในร่องแล้วจากร่องก็
เอ อมันหมักโดยธรรมชาติเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วอาจารย์พูดอย่างนี้เนี่ยสมัยเด็กๆเนี่ย
ค่ะ
ผมก็เดินอยู่ในสวนแถบฝั่งธนเนี่ยอาจารย์
ค่ะ
พอเวลาพลิกใบไม้ทีนะ ไผ่มันจะขึ้น แล้วก็มีกลิ่นแก๊สอาจารย์จุดไฟติดนะ
ใช่
ใช่ไหม
เขาก็เขาสอนให้เราว่าตรงนี้ขี้หมูขี้วัวเนี่ย
อ่า
เอาขึ้นมาหมักแล้วก็
เออ
ต่อท่อแก๊สออกมาหุงข้าวได้
เออ เออเช่นเดียวกันในท้องร่องเหมือนกัน
ใช่
ที่ใบมงใบไม้เนี่ยมันติดแล้วมันก็จะมี คล้ายๆบอกพอเวลามันเกิดแก๊สมันก็จะเกิดฟองอากาศใช่ไหมอาจารย์พอเราไปพลิกปั๊บเนี่ยถ้าจุดไฟบนผิวน้ำติดอะแต่ติดแป๊บเดียวแต่ที่
ค่ะ มันไม่พอ
มันไม่พอแต่ว่ามีแก๊สแน่นอนอะใช่ไหมเออเพราะงั้นในตัวนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นสารเคมีชนิด
ค่ะ ใช่ใช่
ดี
ค่ะ
เอาไปโปะต้นทุเรียนทุเรียนเลยออกมาเป็นก้านยาวหมอนทองชะนีอร่อยมาก
ใช่
อร่อยจากที่อื่นใช่ไหม
ค่ะเพราะว่าเขาไม่ต้องเอาไอ้ตัวอื่นมาเป็นตัวแทรกเนี่ยเขาก็ปลูกพร้อมเลย
ครับ อืม
มันเหมือนกับต้นไม้
ครับ
อะไรสักอย่างหนึ่งที่บ้านทดลองอยู่อย่างหนึ่งก็คือทดลองปุ๋ยหมัก
อืม อืม
ปุ๋ยหมักเปลือกสับปะรด
อืม
พอเปลือกสับปะรดเราได้น้ำหมักแล้ว
อืม
แล้วเปลือกสับปะรดเอาไปเทใส่ต้นไอ้
ครับ
ต้นหูกวาง
อืม
โอ้โหมันงามมากเลยกลัวมันทับบ้านเดี๋ยวนี้
<laughs> มันเติบใหญ่เร็วเหลือเกินใช่ไหม
เต็มเร็วมากเลยนะคะ
เออ ด้วยปุ๋ยอะไรกับอะไรนะอาจารย์
เฉพาะสับปะรดเปลือกสับปะรดอย่างเดียวนะคะ
ไปหมักกับอะไร
ไปหมักกับน้ำตาล
ไอ้กากน้ำตาล
ค่ะ
ในอ่างในลังในกระป๋อง
ในถังเลยเป็นถัง 100 ลิตร
อืมใส่เข้าไปเปลือกสับปะรดแล้วก็ใส่กากน้ำตาลลงไปใส่น้ำไหม
ใส่น้ำด้วย 1 ต่อ
ใส่น้ำขนาดไหน
1 ต่อ 10
1 ต่อ 1 ต่อ 10หนึ่งคือมัน
หนึ่งคือน้ำตาล
เออ
หนึ่งกับน้ำตาลกับเปลือกสับปะรด
เปลือกสับปะรดเท่าไหร่
ก็ 1 ต่อ 1 ต่อ 10
ไอ้1 ต่อ 1นี่คืออะไร
มีน้ำตาล มีสับปะรด
อืม
แล้วก็มีน้ำ
อ่ะถัง
ถัง 100 ลิตรค่ะ
พลาสติกขนาดใหญ่สมมุติสับปะรดเต็มถัง
ค่ะ
ใส่น้ำตาลเท่าไหร่กากน้ำตาล
ใส่น้ำตาลก็หนึ่งส่วน
หนึ่งส่วนขนาดไหน
หนึ่งส่วนหนึ่งกิโล
อ๋อ1 กิโลก็ถึงงงนี่ไงระหว่าง1
หนึ่งกิโลหนึ่งกิโล
ต่อ 1ไอ้ถ้าสับปะรดขนาดกระป๋องเราไม่ใส่
หนึ่ง หนึ่งกิโล
กากน้ำตาลไปหนึ่งกระป๋องไง
ค่ะ
ไม่งั้นกากน้ำตาล1 กิโล
ค่ะ
เปลือกสับปะรดหนึ่งถัง น้ำ
น้ำอ่ะเต็มถัง
น้ำมาเต็มถังเออ
ค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยไอตัวเปลือกสับปะรดเนี่ย
อืม
มันก็จะมีเรื่องของหนึ่งส่วนคือหนึ่งส่วนเปรียบเทียบกับน้ำตาลหนึ่งส่วนแล้วก็น้ำอีก10ส่วน
อืม อืม อืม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 ็
ค่ะเป นแบบนี้เป็นส่วนแล้วกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยหมักใช้เวลาเท่าไหร่
ค่ะ ไม่น้อยกว่า6 เดือนนะ
อืม
ไม่
หลังจากนั้นเอาทั้งน้ำทั้งเปลือกทั้ง กากสับปะรดไปไว้
อ๋อค่ะเอาไว้ใต้ต้นไม้มันงามมากเลย
อืม อืม
ต้นไม้งามมากเลย
ทำกันเปล่าไม่รู้นะ หลายคนก็ไปซื้อนะส่วนมากซื้อปุ๋ย
เราก็เห็นคนเขาขายสับปะรดเนี่ยแล้วเอาเปลือกมันทิ้ง
อืม เสียดาย
ก็ไปขอเขา
ไม่เอาเปลือกทุเรียนทุเปลือกทุเรียนไม่ได้เหรออาจารย์
เปลือกทุเรียนเหรอไม่
อืม
มันไม่ได้ลิดหนามมันไม่ได้หนามมันแหลมอ่ะ
อ๋อ ผมสงสารร้านทุเรียนตอนนี้อาจารย์เวลาเขาเอามาขายทุเรียนมาขายนะ
ค่ะ ค่ะ
คือเปลือกทุเรียนเนี่ยเวลามาขายริมถนนนะถ้าคน เขาเรียกผู้ค้าจริงๆเขาจะไม่ทิ้งเปลือกทุเรียนริมทาง
ค่ะ
เขาต้องขนเปลือกทุเรียนไปหาสถานที่ทิ้งต่างหาก
ค่ะ
บางคนเขาสามีเอารถมาขายทุเรียนเป็นรถเก๋งนะ
ค่ะ
เมียต้องไปหารถเก๋งอีกคันเพื่อเอาเปลือกทุเรียนไปทิ้งก็เลยถามว่าโอ้โหเปลือกทุเรียนช่วงหน้าทุเรียนมันเยอะแต่หลายคนก็ไปทำปุ๋ยได้ใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ ได้ค่ะได้
อืมแล้ว
ไปหมักได้
อืมขออาจารย์ในส่วนของจังหวัดนนท์เองทุเรียนตอนนี้มันก็ลดลง
มันลดลงเพราะว่ามันเป็นบ้านจัดสรร
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านจัดสรร
ครับก็ใช่คือตอนนี้เมื่อวานผมคุยกับคนจังหวัดนนท์เขาก็บอกเขาเหมือนคนกรุงเทพไปละ <laughs> จังหวัดนนท์กรุงเทพใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะรถไฟฟ้าไปถึงแล้ว
ใช่
เจริญแล้วไม่มีแล้วสงสวนนี่
ค่ะ
ในพื้นที่ใกล้ๆอย่างเช่นบางบัวทองนี่แทบหมดเลย
ค่ะแล้วตรงนี้มันก็จะเป็นเขาขายหมดแล้วอะ
อืม
มันก็จะเป็นของนายทุนไปแล้ว
อืมนะ
ค่ะค่ะ
ดังนั้นมันตอนนี้เมื่อวานคุยกับผู้ใหญ่เนี่ยพันจ่าเดี๋ยวผมบันทึกเทปไว้ เขาก็บอกว่าเขายังพื้นที่เขาอะพยายามจะอนุรักษ์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำกำลังทางชุมชนทำได้นะเขาจะจัดเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับแล้วก็จัดเขาเรียก
ค่ะ
เชิงท่องเที่ยวเรามีโฮมสเตย์อะไรเงี้ยเราก็เห็นว่าดีว่าพื้นที่คลองมหาสวัสดิ์มันจะมีคลองย่อย
ค่ะ
ของย่อยเป็น10คลองแล้วมันก็สามารถเรือวิ่งรอบอ้อมได้เลยอะไรเงี้ย
คลองมหาสวัสดิ์เนี่ยมีจุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของท่อน้ำประปา
อืม ครับอืม อืม
มีสำนักงานประปาอยู่ตร
ครับ อืม
งปลายคลองอะนะ
ครับอืม
แล้วก็ท่อใหญ่มากเลยท่อน้ำประปาที่มันมาจากไอ้คลองจากคลองนะ
อืม อืม
เป็นอะไรนะ เป็นคลองที่ข้ามสวนหลายคน
ครับอืม ครับอืม
นะ ก็ตรงนั้นเนี่ยคลองมหาสวัสดิ์เนี่ยมันทะลุออกนู่นน่ะศาลายา
ใช่ไปออกนครปฐมก็ไปออกสมุทรสาครเนี่ย
ศาลายา
อ่าดังนั้นเราสัมภาษณ์ คนที่จะมาร่วมเก็บข้อมูลในทีมของจิตอาสาประชารัฐเนี่ยนะอาจารย์ก็เลยเห็นว่า
ค่ะค่ะ
ไอเดียเขามีดีอยู่แล้วอาจารย์แล้วการทำงานตอนนี้ก็คือไปสู่แนวประชารัฐเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ไปเชิญกำนันผู้ใหญ่บ้านในท้องถิ่นเขาต้องเชิญมาอยู่แล้วใช่ไหมผู้ว่าปลัดเนี่ยมาร่วมกันทำโครงการเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรรวมพร้อมโฮมสเตย์พักริมคลองมหาสวัสดิ์อาจารย์โอ้บรรยากาศดีนะมองเห็นนะอนาคตเขาอยากจะเป็นยังไง
แต่ที่ไทรน้อยเราทำแล้ว
อืม
นะไทรน้อยเนี่ยมีมสทไปเป็นพี่เลี้ยง
ครับอืม
นะคะ ไปเป็นพี่เลี้ยงแล้วมันก็จะมีโฮมสเตย์อยู่แล้วตรงนี้มีปลูกผักปลอดสาร
ครับอืม
นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาทำเรียบร้อยแล้ว
อืม
มีการส่ง
อืม
พวกผักเนี่ยผักปลอดภัยเนี่ยนะคะ
อืม ครับอืม
ก็มีมอเตอร์ไซค์ได้อาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะคะ
อืม อืมอืม
พอดี ลูกศิษย์ที่เป็นหมอนวดอยู่ตรงนั้นคนหนึ่ง
อืมนวดแผนโบราณ
ใช่
อืมก็เลยมองว่าโครงการประชารัฐเมื่อวานนั้นที่มีการแจกแจงเรื่องของจิตอาสาประชารัฐก็จะมีการแบ่งเป็นทีม ตามถนัดตามความสามารถนะครับของเครือข่ายที่จะไปลงไปเก็บข้อมูลเก็บทั้งหมดสุดท้ายก็คือเรื่องของเกษตรเรื่องของวิถีชีวิตเรื่องของ เนี่ยอย่างเนี้ยคิดนวัตกรรมใหม่ๆในชุมชนให้เพิ่มรายได้เพิ่
ค่ะ
มกิจกรรมขึ้นมาแล้วสุดท้ายเนี่ยชุมชนเขาจะอยู่เป็นสุขในอนาคต แต่ว่ามันต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้นะมองดูอาจารย์นะอาจารย์ศักดิ์เขาอีกอย่างหนึ่งนะเรื่องนี้ของอาจารย์ศักดิ์ประสานดีเป็นคนดูแลโครงการนี้ทั้งหมดเขาจะเอาการศึกษาเขาไปจับด้วยไง
อืม ค่ะ คือ ระยะนี้นะ
อืม
มองว่า
อืม
เดี๋ยวพี่จะเอาแผนไทยไปจับ
เออ
นะ
อืม
ไปจับเพราะว่าแผนไทยเนี่ย
อืม
มันมีเรื่องของการพึ่งตนเอง
อืม
การพึ่งตนเองเนี่ยเราทำวินัยในตนเอง
อืม
ลองคิดดูก็แล้วกันว่าการพึ่งตนเองเนี่ยถ้าตื่นขึ้นมาเนี่ยนะ
อืม ครับ ครับ
ดื่มน้ำสะอาดประมาณ1แก้ว
ครับอืม
นะคะ ยังสามารถรักษาสุขภาพได้นะคะรักษาโรคได้ด้วยนะคะตรงนี้
อืม ครับอืม
นะคะถ้าสมมุติว่าเราสร้างวินัยของเราว่าอาหารการกินเป็นยังไงน้ำสะอาดเป็นยังไงนะคะ
ครับ อืมครับ
เรื่องของอารมณ์เป็นยังไงนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็เรื่อง อาหารอากาศอารมณ์ออกกำลังกาย
อืม ครับ
นะคะ
อืม
แล้วก็อิทธิบาทสี่
ครับอืม
อิทธิบาทสี่
อืม
มาว่าในเรื่องของสี่เรื่องเนี่ยนะคะ
อืม
แล้วเราจะอยู่เย็นเป็นสุขด้วยศาสตร์พระราชาคือเศรษฐกิจพอเพียง
อืม อืม ครับ
เอาอิทธิบาทสี่เข้าไปจับ
อืม
นะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเวลาเราไปหาข้อมูลเดี๋ยวเราไปคุยกับพวกนี้
บ้านไหนมีการรักต้นไม้มีการบ้านไหนชอบต้นไม้สมมุตินะอาจารย์บ้านไหนมีพอเนื้อที่อาจารย์ก็จะเอาเรื่องนี้แทรกเข้าไปอย่างนั้นสิ
ค่ะค่ะค่ะ ใช่ใช่
ปลูกนี่สิมันแก้โรคนี้โรคนี้จะได้ไม่ต้องไป่ซื้อยาใช่ไหม
ใช ใช่ใช่ใช่
มีกระถางอยู่แล้วนี่ก็หาดินมาใส่แล้วเมืองนนท์หาดินยากง่ายๆจะตายใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ปลูกต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้อาจารย์เมื่อกี้บอกอาจารย์ผมพูดถึงสวนทุเรียนอาจารย์บอกต้นทองหลาง
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> ต้นทองหลางนี่โอ้โหประโยชน์มหาศาลคุยกันแล้วนะเรื่องต้นทองหลาง
ใช่ ต้นทองหลางแล้วก็กินเป็นผักจิ้มน้ำพริกด้วย
ไปหาเลยอาจารย์ตอนนี้ไม่มีรองยอดทองหลางไม่แทบจะไม่มีขายแล้วนะ
ค่ะ
ถูกโค่นกันหมดแล้วนะทั้งๆที่มัน
เพราะสวนทุเรียนมันไปเป็นบ้านจัดสรรน่ะ
เออต้นทองหลางไว้ทำไมไม่มีลูกใช่ไหมแต่เขาหารู้ไหมว่าใบเนี่ย
ใช่ใช่ ใบเป็นทั้งผักเป็นทั้ง
อืม
ปุ๋ย
ปุ๋ยด้วยสมุนไพรอ่ะมีไหม
ค่ะ ตัวทองหลางเนี่ยคือสมุนไพรนะคะ
อืม
ใบทองหลางเนี่ยมันเป็นรสฝาดฝาด
อืม
ฝาดเฟือน
แต่กินกับส้มตำเนี่ยอร่อยมาก <laughs>
ใช่ใช่ส้มตำไทยอร่อยมาก
อ่าใช่ไหมเอ้ยแปลกอ่ะอย่างอื่นนะเขาบอกว่าใบนู่นใบนี่อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เสร็จทองหลาง
ใช่
แล้วปัญหากินเดี๋ยวนี้ไม่มีใบทองหลางใช่ไหม
ใช่หายาก
เอออีกใบหนึ่งอาจารย์ที่เขากินกับส้มตำคือใบมะยมยอดมะยมใช่ไหมใบมะยมเดี๋ยวนี้ก็ไม่มี
ค่ะ มันต้นมะยมมันตายหมด
เออแต่ว่า
<laughs> เขาตัดค่ะ
อ่ะแต่สมัยก่อนเนี่ยบ้านใครเนี่ยปลูกบ้านก็ต้องปลูกมะยมไว้หน้าบ้าน
ค่ะ ใช่เป็นเคล็ดอย่างหนึ่ง
อืม
นะคะ
มะยมมะปรางใช่ไหมอะไรแบบเนี้ยแต่ปัจจุบันนี้ซื้อบ้านทาวน์เฮาส์อาจารย์ไม่มีที่ปลูก
ค่ะ ค่ะก็เป็นก็ ซื้อบ้านทาวน์เฮาส์มันติดซอยตอนนี้ทะเลาะกับคนกวาดถนน
ใบมันออกไป
ใบมันต้นมันยื่นออกมานะคะ
เออใช่
ไอ้คนกวาดถนนมันบอกเขตฉันแค่นี้
เออไม่กวาดเรื่องตรงนี้ไม่กวาด
นะ เลยไปนั้นไม่กวาดนะบอกฉันแค่นี้
เออ เออ
แต่นี้ต้นไม้เรามันยื่นออกมาใส่ถนนน่ะ
เออ
มันก็เด็ดเด็ดแบบว่าไม่ประนีประสยเลย
อืมแต่จริงๆอาจารย์ถ้าบอกว่ากิ่งอาจารย์ออกไปริมถนนถ้าเกิดมันมีลูกออกไปริมถนนถ้าใครมาเก็บอาจารย์ก็จะไม่ว่าเขาถูกไหม
ใช่
เผื่อ
มา
เผื่อใครอยากตำส้มมะนะไอ้ส้มตำมะยม
ค่ะ
อะไรเงี้ยก็มาเก็บไปได้
ค่ะ
ใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าเอ้ยพอใบเยอะหน่อยเริ่มมีปัญหาแต่ใบมันเยอะจริงนะอาจารย์เวลามันร่วง
ใช่ใช่ค่ะแล้วตอนนี้มีอีกส่วนหนึ่งนะคะ
ครับอืม
เห็นคุณค่าของต้นกล้วยนะคะ
ครับอืม
ต้นกล้วยถึงแม้เขาไม่มีลูกนะคะเขามีใบ
ครับอืม ครับ
ใบเนี่ยเขาจะทำให้เราร่มเย็น
อืม
แล้วมีเรื่องของการในดูดน้ำ
ครับ
นะดูดน้ำเลี้ยงไว้ตรงนี้นะ
อืม อืม
แต่ว่าตอนสร้างบ้านจัดสรรเนี่ยนะ
ครับ
ไอ้คนงานมันทำไงรู้ไหม
อืม
ไอ้ เรื่องของไอ้เศษหินดินทรายนะมันเอาลงไว้ข้างบ้านแล้วเอาเรื่องของเทปูน
อืม อืม
ถมแล้วข้างล่างมันก็มีแต่หิน
อืม
ต้นกล้วยมันก็ไม่ค่อยขึ้น
เขาข้างล่างเป็นหินเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ต้นกล้วยเนี่ยปลูกทิ้งปลูกขว้างเนี่ยมันก็ขึ้นใช่ไหมอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
มะละกอเหมือนกันนะมะละกอปลูกนี่ห้ามรดน้ำนะอาจารย์
ค่ะ
แบบปลูกต้องปล่อยทิ้งปล่อยขว้าง <laughs> แล้วมันจะเจริญเติบโตพอรดน้ำหน่อยรากเน่า
ใช่ ค่ะ
งงกับต้นไม้เหมือนกันนะบางทีนะ
ค่ะ
นี่แต่ทั้งหมดทั้งมะละกอทองหลางอะไรพวกเนี้ยคือสมุนไพร
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคนเดี๋ยวนี้แบบยังไงอะเนื้อที่มันน้อยใช่ไหมหาปลูกยากอะไรแบบเนี้ยที่อาจารย์เป็นส่วนหนึ่งละเป็นทีมของสามัคคีประชารัฐสามัคคีของจังหวัดนนท์อาจารย์ก็สอดแทรกเรื่องสมุนไพรเข้าไป
จะ ค่ะ
ให้ทุกบ้านมียิ่งดีนะ
ก็ จะอย่างนี้นะคะเพราะเราคุกคีกับเรื่องของชุมชนมานาน
ครับ
แต่รับราชการมา40กว่าปี
ครับ
ก็อยู่กับชุมชน
อืม
จนกระทั่งเกษียณก็อยู่กับชุมชนมา
อืม
แล้วมองเห็นชุมชนตรงนี้เนี่ย ถ้าเราจะเข้ากับเขาจะชวนเขาทำเนี่ย
อืม ครับ
เราไม่ต้องไปสั่งเขา
อืม
เพราะว่าเราจะสังเกตง่ายๆเลยนะว่าเขามาฟังเนี่ยนะ
อืม อืม
เขาไม่มีการจดอะ
อืม
เราก็ดูซิว่าคนมันเท่ากับเราเนี่ย
อืม
ถ้าอายุพอๆกับเราเนี่ยแล้วเขาไม่จดเนี่ยเขาจะจำได้ไหม
อืม อืมอาจารย์เขาว่าเขาจำได้ไหม
ใช่ไหม ไม่ได้
อ๋อเหรอบางคนเขาไม่ชอบจดนะอาจารย์ชอบจำ
มันอายุด้วยอายุมันจะมีเรื่องของความจำเกิดขึ้นนะคะ
เออเออ เออเออ
ตรงนี้เนี่ย
อาจารย์ต้องใช้เทคนิคใหม่ คนไม่จดแต่ทำยังไงให้เขาจำ
คนไม่จดทำไมเขาจำ
เพราะเขามีพื้นที่ถ้าอาจารย์บอกว่าเรื่องสมุนไพรในพื้นที่สมองเนี่ยผมว่าหลายคนเขามีอยู่แล้ว
ค่ะ
จะทำหรือไม่เท่านั้นจะเอาอะไรปลูกปลูกอะไรก่อน
มันจะมีอายุเป็นเครื่องวัดเรื่องสมองนะคะถ้า 65ไปแล้วเนี่ย
อ่า อ๋อ อืม
มันจะสมองมันจะ จำไม่ค่อยได้แล้วแต่มันจำได้มันก็ไม่ต่อกันแต่นี้ทำยังไงถ้าเราไปต่อเขาตรงนี้เนี่ย
อ่า อ่า อืมอืม
ให้เขาเห็นคุณค่านะคะ
อืม
ก็
จะเอาเรื่องนี้แทรกเข้าไป
สุดยอดจะเอาเรื่องนี้แทรกเข้าไป
สมุนไพรแทรกแน่นอนครับกับสามัคคีประชารัฐประชารัฐสามัคคี 4.0 ประเทศไทยช่วงนี้พักสักครู่ครับช่วงหน้าอาจารย์เดี๋ยวคงต้องมาคุยกันถึงกรุ๊ปเลือดด้วยนะครับเพราะมีประเด็นมีปัญหาในส่วนของโลกโซเชียลมีเดียนะครับเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าพักสักครู่ครับ
ประเทศมีเรื่องน่าคิดประชาชนต้องร่วมกันคุย อนาคตสังคมไทยจะเดินอย่างไร ร่วมคุยชวนคิดในรายการชวนคิดชวนคุยกับทีมงานนักวิเคราะห์สังคม ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาทางเครือข่ายอาสาสมัครนักสื่อสารชุมชน ร่วมกับเครือข่ายวิทยุชุมชน 7 ภูมิภาคสหพันธ์วิทยุชุมชนแห่งชาติ และสภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชนอาเซียนทางเว็บอสช.com